พี่เอ
พี่เอ โอ้ยมาแล้วอู้อะไรเนี่ย ซื้ออะไรมาเยอะแยะกัน่
นี
เลย
นี่ของฟางนะคะ มีทั้งเครื่องสำอางครีมบำรุงผิวเต็มแน่นไปหมดเลยค่ะ
นี่ค่ะพี่เอของจูก็มีทั้ง moisturizer before after night repair แล้วก็มีครีมกันแดดด้วยครบหมดเลย
เอ้ย ไหนไหนไหนขอดูหน่อย
นี่เต็มเลยเห็นไหม
โอ๊ยทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย ซื้อมาเยอะขนาดนี้ แล้วรู้ไหมว่าจริงๆเราผิวเราต้องการอะไรกันแน่เนี่ยซื้อมาเหมาขนาดเนี้ย
โห โอ้โหพี่เอผิวต้องการอะไรเนี่ยไม่สนใจหรอกค่ะเพราะว่าจูกับพี่ฟางเนี่ยนะเห็นว่าแพงยังไงก็ต้องมีคุณภาพที่ดียังไงใช้แล้วก็ต้องหน้าสวยแน่นอน
ใช่ พี่ว่าเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเลยนะบางทีหลาย
อ่ะ
ๆ คนเนี่ยคิดว่าของแพงอาจจะดีต่อผิวหน้าเราแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เพราะว่าผิวแต่ละคนเนี่ยมันต้องการอะไรที่ไม่เหมือนกัน อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าแบบไหนที่ผิวหน้าเราต้องการที่แท้จริง
ค่ะ
พี่ว่าไปปรึกษาคุณหมอดีกว่า
งั้นเรารีบไปกันเลยดีกว่าค่ะ
นะ ไปดีกว่าไปไปไปและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอเก่งแล้วค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สองสาวเนี่ยค่ะเขามีความเชื่อว่ายิ่งเราใช้ของแพง
ครับ อือฮึ
มันจะยิ่งดีต่อผิวหน้าเราจริงไหมคะคุณหมอ
ครับ อ้าวแหมมันก็ไม่จริงเสมอไปนะครับจริงๆแล้วของแพงเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะดีแล้วก็ของแพงเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเหมาะกับสภาพผิวจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเป็นหลักเลยเนี่ยก็คือว่าใช้ยังไงให้ถูกกับเรานะให้ถูกกับ
อ๋อ
อืม
สภาพผิวของเรา
แล้ว
อ๋อ
นะครับ
อย่างนี้เราจะมีวิธีเลือกผลิตภัณฑ์ยังไงให้เข้ากับผิวเราคะ
ครับ วิธีการเลือกผลิตภัณฑ์เนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนลักษณะผิวประเภทไหนนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ผิวมันนะครับผิวผสมหรือผิวแห้งนะครับหรือ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นผิวแพ้ง่ายนะครับเหล่านี้เนี่ยนะครับจะเป็นตัวไกด์นะครับใน
ค่ะ
ค่ะ
การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ
อ๋อคือง่ายๆว่าถ้าเราผิวมันก็ต้องใช้
อ๋อ อีกตัวหนึ่ง
ผิวที่มันตรงกับคนผิวมัน
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราไปใช้ของแพงๆแต่เป็นเหมาะสำหรับผิวแห้งก็ไม่ได้ดีกับผิวเราอ๋อ
ก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับ
และอย่างนี้คุณหมอมีแบบนวัตกรรมใหม่ๆอะไรไหมคะที่จะมาแนะนำในเรื่องของการดูแลผิวอย่างเงี้ยค่ะ
ดูแลผิวใช่ไหมครับก็ไม่ว่าจะเป็นการทำทรีทเมนต์นะครับการทำทรีท
ค่ะ
ทรีทเมนต์
เมนต์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มีเครื่องมือใหม่ๆนะครับเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเครื่อง
ค่ะ
phonophoresis นะครับหรือว่าจะเป็นเครื่อง
ค่ะ
iontophoresis แบบใหม่นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการผลักวิตามินนะครับมีการใช้วิตามินต่างๆมีการใช้มาสก์ทองคำนะครับมีการใช้ทองคำผงแร่ทองคำบริสุทธิ์นะครับเข้ามาทำให้ผิวหน้ามีความสดชื่นแล้วก็
อืม
ผ่องใสและที่สำคัญสุดท้ายเลยก็คือเลเซอร์
อ๋
นะครับ
เลเซอร์นี่แบบเลือกให้เหมาะกับสภาพของผิว
อ
ถูกต้องครับ
แต่ละคนได้เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
นี่ไงเห็นไหมไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงของแพงไม่ได้แปลว่าดีเสมอไปใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ ก็ถ้าเกิดว่ายังติดใจอยู่นะครับก็ไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านผิวหนังเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนผิวประเภทไหนกันแน่
ค่ะ
แล้วก็ทรีตเมนต์หรือว่าการรักษาประเภทไหนที่เหมาะสม
อ
นะครับ
อ๋อืค่ะโอ้วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอสำหรับคำแนะนำดีๆมากๆเลย
ม
ยินดีมากครับ
นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ทุกความสวยเป็นไปได้